สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าตอนนี้น้องตีก็พาน้องมาอยู่หน้าวัดพระแก้วแล้วนะคะทุกคนเสียดายวันนี้ไม่ได้เข้าไปข้างในนะพอดีมาถึงที่นี่ค่ำพอดีนะคะบ่ายสามเกือบสี่โมงเย็นนะคะพอดีเพิ่นปิดทางเข้านะคะแต่ว่าข้างในยังไม่ได้ปิดการเที่ยวนะคะแต่ว่าเพิ่นยังไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปนะคะโอ้โหสาวจีนสาวญี่ปุ่นแต่งชุดไทยสวยมากนะคะทุกคนแยกแทบไม่ออกเลยนะคะถ้าไม่พูดภาษานะคะทุกคนนะคะเป็นชุดไทยที่สวยมากนะคะไม่น่าไม่แปลกใจเลยนะคนอาต่างชาติถึงหลงไหลอยากจะมาแต่งชุดไทยอยู่ที่เมืองไทยนะคะก็ตรงนี้ก็อยู่หน้าวัดพระแก้วนะคะทุกคนก็น้องสาวก็งงเหมือนกันนะคะว่าอยู่ที่เมืองไทยนะคะสงสัยนะคะทุกคนอยู่ที่เมืองไทยเพิ่นสร้างอุโมงค์ใต้ดินนะคะจะเดินทะลุถึงแม่น้ำเจ้าพระยาได้น้องสาวไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะวันนี้ก็เลยพาน้องสาวมาสัมผัสเลยนะคะมาสัมผัสหรือพาน้องสาวมาดูให้เห็นกับตาเลยนะคะวันนี้เขารู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะคะก็ลงไปใต้อุโมงค์นะคะพาน้องลงไปใต้อุโมงค์ก็ข้างล่างนี่แอร์เย็นเจี๊ยบนะคะทุกคนน้องสาวก็เลยพาน้องสาวมาเปิดหูเปิดตามาสัมผัสหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างนะคะในสิ่งที่เราไม่เคยมีสิ่งที่เราไม่เคยรู้สิ่งที่เราไม่เคยสัมผัสวันนี้พาน้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะแบบพาน้องมาเปิดหูเปิดตานะคะมาอยู่เมืองไทยก็เจ็ดหกเจ็ดเดือนแล้วเนาะมาเป็นแรงงานสาวลาวนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็เลยให้น้องมาซึมซับแล้วก็มาเห็นถึงความเจริญอยู่ที่เมืองไทยว่าเพิ่นเจริญไปถึงไหนแล้วขนาดอุโมงค์ลอดใต้พื้นดินเพิ่นยังสร้างได้ทะลุจนถึงอ่าเพิ่นเรียกว่าท่าเรือท่าซางท่าเรือแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะทุกคนก็เดินไปอุโมงค์นี้ก็ไม่ไกลนะคะทุกคนใต้อุโมงค์นี้ก็จะมีภาพวาดหลายๆแบบนะคะแล้วก็มีห้องน้ำเข้าบริการฟรีด้วยนะคะแอร์เย็นจิ๊บซึ่งเป็นครั้งแรกของน้องสาวนะคะรู้สึกตื่นเต้นนะคะทุกคนเนี่ยแหละค่ะก็มีพี่ๆคนไทยทักทายนะคะนี่ก็จะเป็นทางออกอีกทางนึงนะคะของอุโมงค์วัดพระแก้วนะคะทุกคนอู้นักท่องเที่ยวมาเยอะมากนะคะนักท่องเที่ยววันนี้เยอะจริงๆนะคะใครได้มาเห็นแบบ ต้องตื่นตาตื่นใจทุกคนแหละค่ะใครที่ไม่เคยเห็นถ้าเป็นครั้งแรกนี่บอกได้เลยว่าตื่นตาตื่นใจมากนะคะออกมาปุ๊บก็จะเดินไปอีกไม่กี่ก้าวก็เป็นท่าเรือท่าซางนะคะอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะตรงแถววัดพระแก้วนะคะทุกคนใครจะไปไอคอนสยามหรือว่าจะไปก็สามารถไปสอบถามนะคะไปสอบถามอยู่ที่ท่าเรือนะคะใครจะไปสายไหนสายไหนเพื่อนก็จะแนะนำค่าเรือค่าเรือนะคะทุกคนไม่แพงนะคะค่าเรือไม่แพงตอนที่น้องตีมาตอนนั้นนะคะประมาณสามสิบบาทนะคะยี่สิบกว่าบาทสามสิบกว่าบาทนี่แหละค่ะถ้าน้องตีจำไม่ผิดเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูเลยไปชมนะคะโอ้โหบรรยากาศดีมากโดยเฉพาะบรรยากาศยามเย็นแบบนี้นั่งเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยาสุดวินฟินมากๆเลยนะคะนะคะครั้งแรกของน้องสาวเหมือนเด็กน้อยเลยค่ะทุกคน
ฟ้าเรือ
ป้าคนนั่งเต็มเลยค่ะสองชั้นเต็ม
อืมสบายดี ตอนนี้เราก็มาอยู่ท่าเรือที่ใด
ฮะ
เราอยู่ไสไอ้กบ
ท่าเรือท่าสาง
ท่าเรือท่าซางว้าวสุดยอดเลยทุกคนพูดอะ
ที่ตกน้ำเลยลูกยับไป
งามๆเลย
น้ำเวิร์นเลยนะ
นี่
เย็นเลยหน้าหนาว
ย่างมาตะวัดพระแก้วมาท่าเรือแล้วน้องก็บ่ฮู้ว่าอยู่ไสตอนนี้ถ่ายถ่ายอนกเดถ่ายกองถ่ายอนกนี่บรรยากาศนักท่องเที่ยวหลายหลายวิวก็งามงามอันนี้น้ำทะเลว่ะไอ้กบ
ว่าแม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยาเคยได้ยินแต่ชื่อบ่เคยได้มาจักเทื่อฟ้าคลื่นปานอยู่ทะเลเนาะ
น้ำมันเลิกเนี่ย
ฮะ
น้ำมันเลิก
น้ำน้ำมันเลิกเหรอมันก็เลยมีคลื่น
ตรงไปขึ้นมาได้ละ
ฮะ
ถ้าตรงไปมันโดดลงมาได้ละ
บ่มันก็เลยเลิกว่ะเออมันก็เลยมีคลื่นมันเลิก
ตอนนี้เราก็มาอยู่ท่าเรือท่าช้างแล้วนะคะ บรรยากาศวันนี้บอกได้เลยคนเยอะมาก ว่าจะพาน้องเข้าไปไหว้พระแก้วมรกตสักหน่อย ก็พอดีมาถึงช่วงเพิ่นปิดพอดีเนาะ เพิ่นปิดช่วงสามโมงครึ่งนะคะ หาสี่โมง เพิ่นจะให้นักท่องเที่ยวออกมานะคะ เพิ่นจะปิดประตูทางเข้านะคะ ก็ว่าวันนี้หลังจากหลังจากเดินเลาะและออกจากลงมาพาน้องเข้ามาชมอุโมงค์นะคะ น้องถึงกับตะลึงเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าคนไทยจะสร้างอุโมงค์ได้ขนาดนี้ ไม่ไม่ใช่ว่าแค่ตีกับน้องสาวที่ตะลึงและในความในความมีฝีมือนะคะของคนไทยนะคะ นี่แบบชาวต่างชาติก็โอ้อดถ่ายรูปเซลฟี่ไม่ได้นะคะ ใครเห็นก็ตะลึงแล้วก็งงมากเลยนะคะ สร้างอุโมงค์นะคะ สร้างอุโมงค์ลอดใต้พื้นถนนหรือว่าสร้างอุโมงค์หน้าวัดพระแก้วอะทะลุออกมาจนถึงหน้าน้ำเจ้าพระยานะคะ น้องสาวเข้าใจผิดคิดว่าน้ำทะเลนะคะ ทุกคน น้องสาวเข้าใจผิดคิดว่าแม่น้ำทะเลเข้าใจนะคะ แบบคลื่นนะคะคลื่นแม่น้ำเจ้าพระยานี่เป็นคลื่นที่ใหญ่มาก ซึ่งเนื่องจากอะไรน้องตีก็อาจจะอาจจะสันฐานผิดหรือสถานอาถูกนะคะ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกน้องตีหน่อยนะคะ น้องตีสถานว่าอ่าเกิดจากฟองที่เรือหรือเปล่า เรือเพราะว่าเรืออยู่ที่นี่มีเรือแบบอ่าเรือเยอะมาก มีทั้งเรือใหญ่เรือเล็กเรือน้อยเรือกีบนะคะ ที่วิ่งผ่านกันไปผ่านกันมาสวนกันไปสวนกันมา เพราะอะไร เพราะจุดนี้เป็นจุดสถานที่ท่องเที่ยวเป็นจุดเที่ยวที่สวยมาก นั่งเรือชมวิวบรรยากาศสุดอินนะคะ โดยเฉพาะตอนเช้าโดยเฉพาะยามเย็นแบบนี้นะคะ แบบโดยเฉพาะตามริมแม่น้ำเจ้าพระยานี้มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะอย่างเช่นวัดอรุณ อย่างเช่นไอคอนสยาม หรือว่าหลายๆที่ที่นักท่องเที่ยวอยากจะหมายปองมานั่งเรือชมวิว
ทุกคนมีเรืออีกบักงามงามไปแล้วว้าวทุกคนมีเรือใหญ่มาอีก ว้าว สุดยอดเลย
โอ้โห คนเยอะมากเลยนะคะทุกคน ก็แบบเพิ่น นักท่องเที่ยวอ่ะ นะชอบมานั่งนะคะ ชอบมานั่งเรือชมวิวชมบรรยากาศบนหน้าน้ำ เจ้าพระยานี้นะคะ จะมีวิวสวยมาก น้องตีเองก็ไม่เคยนั่งหรอกนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่พาน้องสาวมาด้วยนะ พาน้องสาวมาชมบรรยากาศ หรือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตละค่ะ ที่มานั่งเรือใหญ่แบบนี้นะคะ นั่งเรือใหญ่ๆเนี่ย พาน้องมานั่งลองดูว่าจะเป็นบรรยากาศแบบไหน มาคราวก่อนน้องตีเคยนั่งไปที่ สะพานพระรามแปดเนาะ วันนี้จะไปที่ไอคอนสยามนะคะ ว่าจะมีบรรยากาศสวยๆงามๆ เห็นหลายคนมานั่งแล้วเนาะ เห็นหลายคนมารีวิวว่าอู้ดูสวยมากนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยพาน้องมาดูมาชมด้วยตาตัวเองไปเลย สัมผัสด้วยตัวไปเองไปเลย จะได้รู้ว่าสวยงามขนาดไหน โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ กราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องตีนะคะ กราบขอบพระคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตี
ทุกคน ตอนนี้ก็พาน้องสาวมาที่ท่าเรือนะคะ ท่าช้างนะคะ เพื่อจะไปไอคอนสยามนะคะ ทุกคน